นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้อนุมัติงบกลางวงเงิน หกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทให้กรมชลประทานจัดหาเครื่องจักรกลสูบน้ำ สองร้อยสาม เครื่องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานมีความจำเป็นต้องดำเนินโครงการจัดหาเครื่องจักรกลสูบน้ำที่มีสมรรถนะสูงและมีคุณสมบัติเฉพาะตรงกับความจำเป็นในการใช้งานเพียงพอพร้อมสนับสนุนภารกิจของกรมชลประทานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพปฏิบัติงานป้องกันความเสียหายและบรรเทาภัยที่เกิดจากน้ำให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังเป็นการทดแทนเครื่องสูบน้ำที่มีอายุการใช้งานมากและมีประสิทธิภาพการทำงานต่ำซ่อมแซมไม่คุ้มค่ารวมทั้งยังเป็นการปรับแผนวิธีการหรือแนวทางการเผชิญเหตุ อุทกภัยและภัยแล้งเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานป้องกันความเสียหายและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำช่วยเหลือเกษตรกรและประชาชนที่รวดเร็วโครงการจัดหาเครื่องจักรกลสูบน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการแก้ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งรวมสามรายการโดยเป็นเครื่องสูบน้ำชนิดหอยโข่งขับด้วยเครื่องยนต์ดีเซลขนาดท่อต่างๆดังนี้ขนาดท่อส่งไม่น้อยกว่าแปดนิ้วจำนวนยี่สิบเจ็ดเครื่องงบประมาณ หกสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งร้อย ล้านบาทขนาดท่อส่งไม่น้อยกว่าสิบนิ้วจำนวนสามสิบสี่เครื่องงบประมาณ เก้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อย ล้านบาทขนาดท่อส่งไม่น้อยกว่าสิบสี่นิ้วจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสองเครื่องงบประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านบาทรวมทั้งสิ้นสองร้อยสามเครื่องวงเงินรวมทั้งสิ้นหกร้อยหกสิบสามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยล้านบาท